วันนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนบอลปีศาจแดงค่อนข้างประหลาดใจกับข่าวเรื่องการปิดดีลผู้รักษาประตูญี่ปุ่นจากอุรุวะเรดไดมอนด์นะครับเพราะว่ามันไม่มีปีกไม่มีขลุ่ยอะไรเลยอยู่ดีๆชื่อก็โผล่มาแล้วกำลังจะเซ็นสัญญาได้แล้ว เรากำลังอยู่ในยุคที่ เอริกเทนฮากจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับตั้งแต่ผมดูบอลมา สามสิบ ปีพอดี ผมไม่เคยเห็นใครทำนะครับคือเปลี่ยนมันทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองเลยเรากำลังจะผ่าทีมครั้งยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็พูดถึงการขายนักฟุตบอลไปตอนนี้เราต้องระดมทุนเพื่อที่จะซื้อลัสมุสฮอยลุนให้ได้ครับมียืนยันจากสื่อหนึ่งมาแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังในค่ำคืนวันศุกร์นะครับแต่ว่า Big News ครับผมไปเริ่มต้นด้วย ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับคิเลียนเอ็มบัปเป้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ทุกขณะแล้วครับล่าสุดนะฮะนาเซอร์เอลคาไลฟีประธานสโมสรนะครับให้นักกฎหมาย เขียนอีเมล ถึงประธานเป้ ยาวสามหน้าครับ บอกว่าให้รีบตัดสินใจให้เร็วที่สุดจากตอนแรกที่มันมีกระแสว่า ตั้ง deadline ไว้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมใช่ไหมครับล่าสุดเร็วกว่านั้นครับ ให้ตัดสินใจภายในสัปดาห์นี้ ไม่งั้นก็ภายในสิบสี่วันเอ็มบัปเป้ต้องมาบอกว่าจะต่อสัญญาหรือว่าจะไป ถ้าหากสุดท้ายแล้วบอกว่าไม่อยู่ต่อ ก็ the door is open ย้ายออกไปได้เลยแต่มันไม่มีทางนะที่นายจะมาบอกว่าจะอยู่จนครบแล้วไปแบบไม่มีค่าตัวอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับคือถ้าสโมสรใหม่ มาได้เอ็มบัปเป้แบบไม่มีค่าตัวเนี่ยค่าเหนื่อยเอ็มบัปเป้จะมหาศาลขึ้นอีกนาเซอร์เอคาไลฟีบอกไม่มี best player ที่ไหนหรอกนะที่ออกจากสโมสรหนึ่งด้วยราคาศูนย์ยูโรอย่าฝันหวานนะครับตอนนี้ทะเลาะกันอย่างหนักเขาบอกผิดหวังมากๆเลยนะครับทีนี้ครับทางฝั่งของปีศาจแดงผมพูดเลยแล้วกันนะครับเรื่องผู้รักษาประตูคนนี้ เดี๋ยวจะรอกันนาน สื่อญี่ปุ่นครับเป็นสื่อท้องถิ่นนะฮะรายงานแล้วก็โอ้โหสื่ออังกฤษมาเล่นค่อนข้างเยอะนะครับว่า โกคนนี้มีชื่อว่าเซออนซูซูกิ คือสะกดเหมือนกับรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์ยี่ห้อของญี่ปุ่นเลยซูซูกิเลย นะครับอายุยี่สิบปีเขาว่ากันว่าแมนยูเนี่ยสเกลมากว่าหกปีแล้วอยู่มานานมาก ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นคนที่เกิดที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่ามีลูกครึ่งญี่ปุ่นกับกาหน้า ว่ากันว่าจะเอามาเป็นมือสอง และให้ ONANA เป็นมือหนึ่ง หมายความว่า ดีนเฮนเดอร์สันไปจากสโมสรแน่นอน จะไปเซ็นสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์เรื่องของดีนน่าจะจบแล้วครับแมนยูจะซื้อทั้งโกมือหนึ่งและมือสองเดี๋ยวมือหนึ่งค่อยมาเล่าให้ฟังในช่วงที่สาม นะครับอ่ะนี่คือซีโอนซูซูกิจากอุรุวะเรดไดมอนด์นะครับที่แมนยูกำลังจะไปซื้อมาด้วยราคาห้าล้านปอนด์ในเจลีกจริงๆ พี พี ที วี ไม่ถ่ายนะเดี๋ยวไว้ผมต้องไปนั่งดูไฮไลท์ซะหน่อยตัวใหญ่เหมือนกันนะนะครับจริงๆหน้าตาก็คล้ายๆ ONANA เลยนะครับทีนี้ไปที่อาร์เซนอลกันบ้างครับอาร์เซนอลกำลัง เอ่อมีดีลสำคัญครับไม่ใช่ซื้อตัวผู้เล่นแต่ว่ามัดใจนักเตะคนหนึ่งได้ก็คือวิลเลียมซาลิบาผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วใน Big Deal ใช่ไหมว่า ซาลิบาปฏิเสธสัญญาครั้งที่สอง ครั้งแรกเนี่ย จาก สี่หมื่น ขึ้นไปเป็นแสนหนึ่ง บอกเอเจนต์ว่าไม่ไม่เซ็นรอบสอง เป็นแสนสองไม่เซ็น วันนี้ครับเดวิดออสตินจากแอตเลติกกับอาร์เตต้าออกมาพูดเองเลยนะครับว่าซาลิบายอมตกลงแล้วนะครับค่าเหนื่อยไปไกลถึง สองแสน ปอนด์ต่อ week อาร์เซนอลจำเป็นต้องจ่ายครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ทุกคนมองตรงกันเลยว่า แมนซิตี้ไม่มีรูเบน ดิอาสเป๋ไปช่วงหนึ่ง แล้วพอเขากลับมาซิตี้กลับมาลุ้นแชมป์ สวนทางคือซาลิบาเจ็บนั่นคือหนึ่งจุดที่ทำให้อาร์เซนอล หลุดโค้งในการลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้อาร์เซนอลพร้อมมากเลยนะครับมีทั้งฮาแวร์ต ได้นักเตะมาอย่างเดคแลนไรซ์แล้วก็จะปิดยูเลนทิมเบอร์แถมซาลิบาไม่ไปไหนด้วยโหดจริงๆอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับพอซาลิบาไม่ย้ายเนี่ยนะครับ ปิดท้ายวันนี้กันด้วยใครไม่เคยเห็นแฟนของสกอตแม็กโทมิเน่กันบ้างครับ ทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าแม็กโทมิเน่เป็นหนึ่งในนักเตะขวัญใจของผมนะครับถ้าให้ผมเลือกได้ คนหนึ่งที่ผมจะ meet and greet ในแมนยูเนี่ย ไม่ใช่แรชฟอร์ดไม่ใช่บรูโน่นะครับแต่ผมอยาก meet and greet กับแม็กโทมิเน่เหตุผลเพราะว่าผมว่าบุคลิกมันเป็นคนตลกดีครับ Terminator ผมเป็นคนเหล็กวันนี้ผมต้องตื่นมากินโปรตีนวันนี้ผมต้องยก weight ผมไม่เคยเห็นมุมนี้ของเขาครับนี่คือแฟนเขาครับครั้งแรกที่ผมเห็นเหมือนกัน เอ่อ แว็ก ดับเบิลยู เอ จี คือ wife and girlfriend เขาชื่อว่า Cam Redding โพสต์ภาพใน Instagram นอนอยู่บนเรือยอชต์พร้อมกับบิกินี่โอ้โหแฟนสวยเหมือนกันนะครับสกอตตี้ ไม่เพียงเท่านั้นครับทางฝั่งของเอ่อลูกสาวเดนิสเบอร์แคมป์เอสติลเบอร์แคมป์ ก็คือแฟนของดอนนี่ฟานเดอร์เบกเขาบอกว่าซี้กันมาโพสต์ใน Instagram ว่าว้าว ไม่เคยเห็นเธอเซ็กซี่แบบนี้มาก่อนเลยคู่นี้ไปเที่ยวกันบ่อยมากนี่คือแฟนของแม็กโทมิเน่ซึ่ง ก็มีคนเข้าไปถามแม็กโทมิเน่มาโรม่าได้ไหม เธอบอกก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้อยู่อังกฤษต่อหรือว่าไปที่อิตาลีนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้นะครับช่วงหน้าครับ เราจะไปโฟกัสกันที่การดีลครั้งที่สามของอังเดร ONANA กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วผู้รักษาประตู ของเรา นะครับที่ออกไปจากสโมสรแล้ว เด เค อาร์ โพสต์อะไรบางอย่างเช่นเดียวกับ ONANA ก็ อยู่ดีๆมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นมากมายในโซเชียลมีเดียของนักฟุตบอลสมัยนี้มันคิดอะไรมันโพสต์ออกมาเป็นปริศนานะครับเช่นเดียวกับนักฟุตบอลสองคนของปีศาจแดงที่กำลังจะโดนเร่งให้ออกจากสโมสรโดยเร็วเพื่อเอาเงินมาไปซื้อราสมุสฮอยลุนจะเป็นใครห้ามพลาดทั้งหมดในคลิป Friday Night ครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงของสะสมวันนี้นะครับผมได้สินค้า limited มาอยู่ชิ้นหนึ่งครับซึ่ง Adidas ทำกับแมนยูและเป็นสแตมป์ตุรกีประเด็นคือมันไม่ปล่อยขาย worldwide ไปทั่วโลกประเทศเดียวเท่านั้นที่ขายเสื้อตัวนี้คือประเทศอังกฤษครับวันนี้ได้มาแบบเป็น rare item เลยครับคือปกติแล้ว Adidas ร่วมกับปีศาจแดงทำของสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าประเทศชั้นนำเนี่ยมีขายไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสสเปนอิตาลีคือชั้นนำอ่ะพวกที่มีแฟนปีศาจแดงเยอะๆแล้วก็มีกำลังซื้อก็ส่งขายไป worldwide แต่ชิ้นนี้มันขายแต่ใน ยู เค ซึ่งอาจจะบอกว่าในประเทศอังกฤษอย่างเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องหวังจะมาเอเชียหรือในประเทศไทยเลยนะครับแล้วมันเป็นตัวที่โคตรสวยเลยครับท่านผู้ชมก็คือคำว่า Manchester United เล่นตัวหนังสือ และโลโก้ Adidas รวมถึงโลโก้สามง่ามของปีศาจแดงไปอยู่ตรงแขน ที่สำคัญครับ art คนที่ออกแบบครีเอทีฟตัวนี้เขาบอกว่า เขาเล่นลายให้ไอ้ตรงหน้าอกเนี่ยมันเป็นลายแบบ เบลอๆนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นศิลปะแต่แน่นอนว่าไอ้ตัวโลโก้ Adidas และโลโก้สโมสรอันเนี้ยเป็นตัวชัดตัวนี้จะเป็น flex เล่นลายทั้งหมด เพราะฉะนั้นนี่คือของล้ำค่าของนักสะสมอย่างแท้จริงนะครับวันนี้ผมได้มา ไซส์ละสามตัวมีทั้งหมดสี่ไซส์ตอนนี้ผมใส่ไซส์ S ยุโรปอยู่ฟังดีๆนะครับ วันนี้ผมได้ เอ็กซ์ เอส อ่ะผู้หญิงต้องมาเอา เอ็กซ์ เอส ครับ เอ็กซ์ เอส มีทั้งหมดสามตัว นะครับสำหรับเสื้อสแตมตุรกีตัวนี้ เอ็กซ์ เอส มีสามนะครับตัวของโอ้เท่ากับว่ามีสามทั้งหมดเลย M สาม S สาม และก็ L อีกสามครับ ตัวนี้ได้มา สองพันสี่ร้อย บาทครับผมปล่อยในราคากำไรตัวละร้อยเท่านั้น ผมให้เพียงแค่สิบสองท่านเท่านั้นครับมาเอาสินค้าสแตมตัวนี้ที่ไม่มีขาย worldwide จาก Adidas นะฮะในราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นไลน์มาหาได้เลยทีนี้ผมก็อยากจะคืน สัมมนาคุณให้กับแฟนบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบสอง ตัวนี้ผมไม่คิดค่าส่งเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับอยากจะให้ทุกคนได้จริงๆว่าผมได้มาตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันสวยมากๆลองดูจาก insert ได้เลยนะครับใส่กับกางเกงยีนได้อย่างเท่เลยมีแค่สิบสองตัวเท่านั้นได้มา สองพันสี่ร้อย ปล่อย สองพันห้าร้อย แต่สัมมนาคุณโดยไม่คิดค่าส่งแม้แต่ตัวเดียวรีบไลน์หาน้องผมได้เลยตัวนี้ณตอนนี้ยังไม่มีซ้ำนะฮะในอังกฤษขายกันกระจุยกระจายรีบมาจองคนไทยมีสิทธิ์เป็นหนึ่งในสิบสองคนครับ ยังดีนะครับค่ำคืนนี้เป็นวันศุกร์นะฮะเพราะมีความเชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลปีศาจแดงอาจจะต้องนอนดึกกันซะหน่อยนะครับเรามีโอกาสจะปิดดีล นักเตะคนใหม่ได้ภายในค่ำคืนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับเราไปเริ่มกันจากอีโมจิปริศนาของทั้งสอง ผู้รักษาประตูกันก่อนคนแรกก็คือคนที่เป็นอดีตไปแล้ว ดาวิด เด เค อาร์ นะครับวันนี้ก็พูดกันใน Sport Corner ให้ แฟนทางแฟนรายการทางบ้านเนี่ยส่งเข้ามาว่า เด เค อาร์ เขาหมายความว่าอะไรครับกับ ไอ้ภาพ โจ๊กเกอร์โยนบอลบางคนก็บอกว่าแมนยูกำลังเล่นปาหี่อยู่กำลังเอ่อเล่นจำอวดอยู่ น่าสงสารมากนะสำหรับทางฝั่งของ เด เค อาร์ ก็ดูทรงน่าจะไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับหลังจากนั้นไม่นานนะครับสื่อมวลชนก็นำเสนอ ภาพของอังเดร ONANA บ้างนะครับในโซเชียลมีเดียเขาโพสต์ภาพเป็นรูปรองเท้าข้างหนึ่งเป็นรองเท้าแตะอีกข้างหนึ่งเป็นรองเท้าแฟชั่น แล้วก็บอกข้อความแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า ทุกชีวิตต้องมีเรื่องราวต้องมี story นะครับและทุกเรื่องราวมันมักจะมีจุดจบของมันผมจะไม่โกหกใครนะครับคนก็บอกว่าแน่นอนเลยฮะแบบนี้เขาจะย้ายออกจากอินเตอร์มิลาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาจริงๆเอ่อ gesture ของเขาครับเรียกว่า ท่าทางของเขาอะครับมันมันดูออกอะครับว่ายังไงก็ย้ายและความต่างของเคสนี้ถ้าเปรียบเทียบกับล่าสุดก็คือเมสันเมาส์เนี่ยฟ้ากับเหวครับเหตุผลเพราะว่าอินเตอร์อยากขายมาก แต่กับเชลซีเนี่ยโอ้โห ผมว่าถ้าหากแมนยูไม่พยายามรอบสี่ผมว่าเชลซีตอนนี้ก็ยังมีเมสันเมาส์อยู่เพราะเขารู้ดีว่าโปเชตติโน่อยากใช้แต่กับงูใหญ่เนี่ย เงินมาผ้าหลุดเงินมาผ้าหลุดอยากขายอยู่แล้ววันนี้ผมก็ไปสืบทราบมาครับว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้งูใหญ่เนี่ยออกอาการแบบนี้อ๋อง่ายมากเลยครับพอรู้เหตุผลก็ถึงบางอ้อเขาบอกเขาต้องการเงินเพื่อจะไป เอาไปลงทุนกับลูกากูเพราะลูกากูเนี่ยสี่สิบล้านปอนด์แล้วเชลซียังเฉยๆอยู่อยากจะได้เงินก้อนนี้ไปบวกเพิ่มเพื่อจะซื้อพี่ตู้มาเป็นสมบัติถาวรพอยืมตัวมาหลายรอบแล้วอ๋อเราก็เข้าใจเพราะฉะนั้นอินเตอร์ขายแน่นอนอยู่ที่ว่าจะได้ตอนไหนนะครับทีนี้ครับ เอ่อทางฝั่งของเดอะมิลเลอร์ก็เล่นข่าว Exclusive เลยเมื่อตอน เอ่อประมาณหกโมงเย็นที่ผ่านมา เขาใช้คำว่า Exclusive แมนยูไนเต็ดจะปิดดีลอันนี้เป็นรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับจะปิดดีลอังเดร ONANA สี่สิบล้านปอนด์ สัญญา สี่ปีบวกหนึ่ง extension ก็คือสี่บวกหนึ่ง นะครับค่าเหนื่อยยังไม่มีการพูดถึงแต่จบที่สี่สิบล้านปอนด์แน่นอน เอ่อมิลเลอร์บอกว่าจะจบภายในคืนนี้อังกฤษก็ประมาณ ก่อนหกโมงเช้าประเทศไทยเดี๋ยวรอดูว่าจะจบประมาณกี่โมงเหตุผลง่ายๆที่แมนยูไนเต็ดเลือกโกคนนี้เพราะหนึ่งผู้จัดการทีมชอบเอริกเทนฮากชอบและสองพอเอาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งคนอื่นราคามันสูสีกันคนแรกก็คือดาบิดรายาเบรนท์ฟอร์ดตั้งมาถึงขนาดสี่สิบเท่ากันสเปอร์ยังถอยเลยไปเอาวิวิคาริโอของเอมโปลีแมนยูไนเต็ดพอราคาเท่ากันแบบนี้เทนฮากตัดสินใจง่ายมากเลยครับเขาเลือก ONANA เลยและยิ่งไปเปรียบเทียบกับเดียโก้คอสตาโกของปอร์โต้อันนั้นหกสิบสี่ล้านปอนด์เพราะฉะนั้น ONANA ง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือนะครับนี่คือการรายงานของทางฝั่ง เดอะมิลเลอร์เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็บอกว่าจริงๆเทนฮากคุยกับนักฟุตบอลไว้นานแล้วแล้วก็เอ่อ promise รับปากไว้ด้วยวาจาว่ายังไงฉันเอานายแน่นอนเหมือน เราก็เดานิสัยเขาง่ายเหมือนกับที่เขาคุยกับลิซานโดมาร์ติเนสว่าถ้าฉันไปนายได้ไปแน่ๆเหมือนกับที่เขาคุยกับอันโทนี่ว่าเรากำลังพยายามจะตามจีบนายอยู่นะรอหน่อยคนที่เขารับปากเอาไว้อะก็ดึงมาหมดเลยนะครับจริงๆวันนี้มันมีซามูเอล รักเฮิร์สเขียนคอลัมน์เรื่อง เอ่อนักฟุตบอลที่เทนฮากเอามาจากฮอลแลนด์ด้วยนะว่ามีใคร work และใครไม่ work บ้างเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ได้ฟังทีนี้ครับนอกเหนือจากนั้นครับสื่อท้องถิ่นก็ยังรายงานไอ้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะฮะรายงานว่าจอห์นเมอร์เทอร์ เหมือนกับพูดกับแหล่งข่าวว่าเอาหมด ฉันจะไปอิตาลีและฉันจะกวาดสองคนนี้มาให้ได้ ฉันจะไปมิลานและฉันจะไปแบกาโมนะครับมิลานก็ตีความง่ายๆว่าไปอินเตอร์ส่วนทางฝั่งของแบกาโมก็คือมีสโมสรนั้นอยู่อัตแลนตาเขาจะเอาทั้งรัสมุสฮอยลุนและจะเอาทั้งอังเดร ONANA นะครับ อัปเดตล่าสุดณตรงนี้เลยครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ เอ่อสายรายงานเข้ามา ผู้รักษาประตูญี่ปุ่น นะครับซูซูกิแมนยูไม่ยื่นนะครับณตอนนี้นะฮะผมอัปเดตได้ตรงนี้ ก่อนที่จะผมจะลากันไปเนี่ยซูซูกิแมนยูไนเต็ดไม่ยื่นให้อูราวะเรดไดมอนด์ และ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ยืนยันว่าเขาจะไปเล่นลีกเบลเยียมแทนโอ้โหนี่ถือว่าพลิกล็อกครับก้อนแรกที่ผมเล่า big news ตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็นยังไม่มีข่าวนี้อัปเดตมานะครับตอนนี้หกโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับ ซูซูกิจะไม่มีการยื่นข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเราจะไม่มุ่งไปที่โกคนนี้ครับโดยจะไปที่อังเดร ONANA คนเดียว แม้ว่า ONANA จะได้รับการติดต่อมาจากซาอุดิอาระเบียแต่เขาจะเลือกปีศาจแดง ส่วน ผู้รักษาประตูญี่ปุ่นกาน่าแมนยูยังไม่มีการนำข้อเสนอไปให้อุระวะเรดไดมอนด์ใดๆทั้งสิ้นครับอ่านี่คืออัปเดตล่าสุดของล่าสุดเลย นะครับอือหือวันนี้ Exclusive จริงๆมีมากระทันหันผมนั่งกดคอมพิวเตอร์ดูอยู่นะครับอ่ะนี่คือเอาง่ายๆครับแมนยูนะตอนนี้ก็คือ น่าจะได้สามตัวตามที่คาด เมาท์ ONANA ทีเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ยเป็นอันรู้กันว่าปริ่ม Financial Fair Play แล้วได้แค่ร้อยบวกบวกใช่ไหมครับทีนี้ก่อนจะได้ลาสุดฮอยลุนปีศาจแดงจะต้องเคลียร์นักเตะที่มีอยู่ณตอนนี้ออกไปก่อน ทีนี้มันมีการพูดกันถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับว่าเหตุผลอะไรทำไมแมนยูถึงยังปล่อยแม็กไกวร์ไม่ได้ครับวันนี้มันมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าค่าเหนื่อยของแม็กไกวร์เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยครับที่ทีมอื่นไม่ไหวกับเขาไม่ว่าจะเป็นสเปอร์แอสตันวิลล่าและก็เวสต์แฮมสนใจเขาหมดนะครับที่สเปอร์แอสตันวิลล่าเวสต์แฮมมีสองทีมในลอนดอนอยากได้แม็กไกวร์ไปครับแต่ว่า ยื่นขอให้แมนยูช่วยจ่ายค่าเหนื่อยเหมือนตอนที่อเล็กซิสไปอินเตอร์เลยห้าแสนฉันจ่ายไม่ไหวแกช่วยจ่ายฉันครึ่งหนึ่งได้ไหม ตอนนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยแม็กไกวร์ได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกต่างหากอันนี้คือแมนยูไม่ได้ไปเพิ่มให้จากผลงานที่ดีนะครับแต่มันมาจากสัญญาว่าถ้าหากได้เปลี่ยนจากยูโรปาลีกไปเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย สัญญามันก็ต้องค่าเหนื่อยมันต้องขึ้นตอนนี้ ค่าจ้างของแม็กไกวร์ต่อ week เนี่ยเกือบ สองแสน นะฮะจากของเดิม หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับซึ่งขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าหมื่น หรือว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดหมื่น หรือ สองแสน เลยไม่รู้ของเก่ายังขายยากเลยนะตอนนี้ สมมุตินะครับ ผมให้สามทีมเนี้ยทีมที่มีตังค์เยอะสุด คือสเปอร์นะสเปอร์เนี่ยผมว่าจ่ายไหวได้เต็มที่แสนเดียว อีก เก้าหมื่น เนี่ยก็ต้องให้แมนยูช่วยจ่าย ไม่ต้องไปนับอะไรกับแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าไม่ได้เงินห่างขนาดนั้นวิลล่าอาจจะจ่ายได้แค่ เจ็ดหมื่น ส่วนเวสต์แฮมผมว่าได้ เก้าหมื่น เต็มที่สามทีมที่สนใจแม็กไกวร์ตอนนี้มีแค่ ไก่เดือยทองที่ตังเยอะสุด ผมว่าเต็มที่นะสุดเหยียดคือแสนสองอีก เจ็ดหมื่น แมนยูต้องจ่ายนี่คือปัญหาเรื่องเพดานค่าเหนื่อยที่แมนยูให้นักเตะแต่ละคนสูงเกินไปเหมือนกับตอนที่เจสซี่ลินการ์ดจะออกไปลินการ์ดนั่งขำๆแปดเก้าหมื่นแสนหนึ่งอย่างเงี้ย ขนาดกรีนวูดไม่ได้เล่นยังให้ต้องเจ็ดหมื่นเลย ดีเทนเดอร์สันน่ะมีแต่คนด่าช่วงนั้นน่ะเป็นโกมือสองที่ได้ตังค์แสนสองอ่ะในขณะที่โกมือสองของลิเวอร์พูลอย่าง เคเลเฮอร์ได้ แปดพัน น่ะแล้วก่อนขึ้นมาเป็นหมื่นปอนด์น่ะมันต่างกันราวฟ้ากับดินน่ะนี่คือสาเหตุที่แม็กไกวร์ขายไม่ออกเพราะค่าเหนื่อยจะ สองแสน อยู่แล้วอีกคนนึงครับที่โดนปฏิเสธมาหน้าหงายก็คือทางฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับหลังจากดอร์ทมุนด์ขอยืมตัวจารอนซานโชแมนยู จะบ้าเหรอ ถ้าจะเอาก็คือเอากลับไปเลยแล้วก็จ่ายตังค์มาสี่สิบห้าล้านปอนด์นี่คือลดมาให้เยอะแล้วนะจากการซื้อมาเจ็ดสิบสามปล่อยสี่สิบห้า ดอร์ทมุนด์วันนี้บอกแล้วนะครับว่าไม่ซื้อนะครับปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับโดยให้เหตุผลว่าจารอนซานโชตอนที่อยู่กับเขาตอนปีสองพันสิบเจ็ดเก่งกว่าตอนนี้อีกโอ้โหจ้ะนะครับอืมไม่น่าไปซื้อมันเลยผมเนี่ยพูดมาหนึ่งปีตอนนั้นยังไม่ทำ YouTube ผมพูดในทุกรายการเลยนะที่ไปออกในโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งใน Facebook ของผมว่าอย่าซื้อซานโชอย่าซื้อซานโชร่างกายมันไปแล้วมันกินพิซซ่าเยอะผมพูดตลอดเวลา นะครับไปออกรายการไหนผมก็พูดอย่างนี้ตอนนั้นยังไม่มีช่องของตัวเองนะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนึงที่แมนยูเสียเสียเชิง นะครับคือมีสิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายคือซานโชมารักแมนยูแต่ว่าเมื่อนักเตะมันไปไม่ได้ไง ก็คงปีนี้ผมก็ วันเนี้ยมันมีพวกกูรูอย่างลิชเฟย์ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกว่า แม้ว่าช่วง pre-season น่ะ มาซิยาวกับซานโชอ่ะจะเล่นได้ดีแค่ไหนคือเล่นดีทุกเกมอุ่นเครื่องเลยเว้ยแต่พอซีซั่นจริงๆอ่ะมันก็โชว์ฟอร์มไม่ออกเหมือนเดิมนี่แหละมันเป็นอย่างนี้มาสองปีแล้วแล้วมาซิยาวสามปีแล้วด้วยนะครับอ่ะนี่คือข่าว Exclusive ในค่ำคืนนี้นะครับก็คือขาเข้าเรากำลังจะได้คนที่สองก็คืออังเดร ONANA แน่ๆส่วนคนที่สามรัสฮอยลุนอันนี้ซื้อเลยไม่ได้ต้องขายนักเตะออกไปก่อนค่อยเอาเงินไปซื้อเพราะเราติดกฎเรื่อง Financial Fair Play อยู่เคลียร์นะครับส่วนโกญี่ปุ่นไปลุ้นกันครับตอนแรกที่มาทำคลิป บอกว่าจะซื้อ โกทั้ง มือหนึ่งและมือสองแต่ระหว่างทำอยู่นี้ผมเช็คข่าวอยู่ก่อนหนึ่งทุ่มตรง แหล่งข่าววงในรายงานว่าแมนยูไม่ยื่นข้อเสนอให้อุรุวะเลดไดมอนด์ โดยโกของญี่ปุ่น สัญชาติกาหน้าญี่ปุ่นแต่ไปโตที่ไปเกิดที่อเมริกานะซูซูกิคนเนี้ยจะไปเล่นที่ลีกเบลเยียมแทนนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยมาหาความจริงกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยเสื้อ Limited Adidas Man U สแตมป์ตุรกีนะครับที่ผมเอามาให้ดูตรงนี้ก็คือ มันเป็น ของที่ไม่ขาย worldwide ครับคือปกติ Adidas กับ Manchester United เวลาทำของมาเนี่ยก็จะปล่อยขายอย่างเสื้อเจอร์ซี่คืนนี้คือปล่อยทั่วโลกแต่ถ้าเป็นสินค้าบางชนิดก็จะปล่อยเฉพาะประเทศชั้นนำที่มีพลังมีมีกำลังจ่ายเช่นอเมริกาสเปนจีนแบบเนี้ยที่แบบมีกำลังซื้อเยอะๆคนเยอะๆนะครับอินเดียก็มีนะครับเพราะอินเดียเนี่ยชนชั้นสูงของเขาในในในประเทศเขาเนี่ยซื้อของกระจายนะครับแม้ว่าประเทศเขาจะมีจำนวนประชากรเยอะทีเนี้ยตัวเนี้ยครับไม่ขายทั่วโลกครับขายเฉพาะในอังกฤษผลิตในประเทศตุรกีนะครับผมได้มาทั้งหมดสิบสองตัวเป็นตัวที่โคตร limited เลยนะครับผมพูดจริงๆเลยคือตัวนี้ต้นทุน สองพันสี่ร้อย ผมอยากเอามาให้คุณจริงผมปล่อยแค่ สองพันห้าร้อย บาทกำไรร้อยเดียวนะครับ ผมมีทั้งหมดสี่ไซส์ครับไซส์ เอ็กซ์ เอส S M และ L ครับตอนนี้ผมใส่ S อยู่นะครับมันคือ S ยุโรป M ประเทศไทยนั่นแหละนะครับ สองพันห้าร้อย บาททีนี้ผมมีความรู้สึกว่าราคามันสูงผมอยากช่วยคุณสิบสองตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังผม คุณสั่งไปได้เลยจ่ายแค่นี้ครับ ผมให้คุณส่งฟรีทั้งสิบสองคน limited สุดๆรีบไลน์มาบอกน้องผมได้เลยนะครับคนไทยจะมีเพียงแค่สิบสองคนเท่านั้นซึ่งอนาคตจะ เอ่อมาใหม่ไหมอันนี้ผมก็ไม่กล้ารับปากเพราะว่ามันเป็นพอมันเป็น limited อะที่แบบมันหายากหน่อยอันนี้ผมได้มาเพราะผมเป็น member นะครับลองดูโลโก้นะครับอันนี้คนที่ออกแบบเขาบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบ artist นิดนึงคือมันจะเบลอเบลอเป็นเหมือนอารมณ์ย้อนกลับไปกล้องฟิล์มแต่ว่าข้างๆที่เป็นโลโก้ Adidas กับโลโก้ แมนยู จะชัดเป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์คือ High Definition แต่นี่จะเบลอๆนิดนึง นะครับมันเป็นเรื่องของศิลปะ สิบสองตัวครับใครอยากได้จัดเข้ามาทักหาน้องผมทางทีมงานได้เลยประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวว่ากันบ๊ายบาย คืนนี้น่าจะยาว